คนเราอยู่ที่อะตองครับฮะทุกคน นี่ ข้าวเมนูไข่นุ่มแบบสไตล์ไก่เกาหลี ทุกคนดูสิน่าทานมากเลยที่นี่นะฮะ บรรยากาศดูสิกันเองเห็นไหมฮะ เมื่อกี้เด็กๆนะฮะครอบครัวมากัน กลับกันไปละ ตอนนี้เราจัดการก่อนเลยนะฮะ ก่อนที่จะพูดเสียงดังไม่ได้ ทุกคนอร่อยไหม อืม อร่อยมาก อืม อร่อยอ่ะ อืมอร่อยมากทุกคน อืม อืมอร่อยอ่ะ อันนี้ก็บอกไข่นุ่มนะ แต่อันเนี้ย ไก่ก็นุ่มอะไก่เกาหลีทุกคน อืม อร่อยมากเลยหนู อร่อยมาก อืม อืมอร่อยจริงหนู อร่อยมาก อืม อร่อยมาก อืม อันนี้ไม่ได้แต่เด็กชอบอันนี้ผู้ใหญ่ก็จะชอบด้วยนะ <laughs> อร่อยมากเลย อืมทุกคน
กินเผ็ดก็จะสั่งน้ำกะเพรา
อืม
แกงมัสมั่นหรือว่าแกงเขียวหวาน
อืม อร่อยมากทุกคน พาไปดูเมนูนะ นี่ทุกคน เมนูหลักๆนะฮะ signature อืม อันนี้หน้าตา นะฮะ ขนมหวานของกินแบบ fish and chips ก็มีนะฮะ สปาเกตตี้ปังพิซซ่าก็มาฮะ เมนูหน้าตาดีน่าทานทุกคน ดูสิทุกคนมีหมดเลย ปังเย็นก็มีทุกคน ปังเย็น cheese ball กุ้งทอด เฟรนช์ฟราย ปังไอติมทุกคน นะฮะ เบเกอรี่นะฮะ ที่นี่เขาจะทำ ทำเองเลยฮะ ด้วยใจรักเรียนรู้กันเอง ทุกคนดูสิชิฟฟ่อนก็มาฮะทุกคน นี่มีของเล่นเด็กด้วยนะครับ ที่นี่ตอบโจทย์ผู้ปกครองที่พาลูกๆมา อันนี้กำลังขยายด้านนอกนะฮะทุกคน นี่ฮะ โอ้ยอร่อยมากทุกคน อย่าให้พูด อย่าให้พูด อร่อยมาก เดี๋ยวจะหาว่าอวยทุกคน อืม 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 อร่อยมาก
แล้วชื่อสองแล้วก็ไอติมวานิลาหนึ่งสองร้อยสามสิบแปดบาทค่ะ
อืมอร่อยมากเลย อืม ดูสิทุกคน น่าทานไหม อยู่ในที่เดียวกันเลยฮะอะตอมครับ นะทั้งเมนูเบเกอรี่เกอรี่นะฮะ เครื่องดื่ม อาหาร main course นะฮะ ก็จะเป็นอยู่ในร้านเดียวกันเลยฮะทุกคนอะตอมครับนะฮะ ไม่ต้องไปไหนฮะ อ่ะที่นี่จบเลยทุกคน อืม เพลงเพราะมาก อืม ดูสิ นี่ ลูกค้าตัวน้อย <laughs> นะฮะ นี่ฮะ มาเป็นครอบครัวนะฮะเนี่ยอะตอมครับนะฮะ น่ารักมาก อืมเนี่ยกลมกล่อมมากเลยทุกคน นะอันนี้อร่อยมากเดี๋ยวต้องกินให้หมดค่ะ มัวแต่ถ่ายนะฮะ อ่ะป้อนทุกคน อือหือ เด็กๆน่ารักมากเลยทุกคน อือหืออร่อยมากทุกคน
ปังปิ้งเนยนมนะคะเป็น
อือหือ อร่อยมาก
น้ำแข็งกี่แก้ว
อืมทำได้ไงอ่ะ มันไม่แห้งมันมีชุ่มหนังก็นุ่ม แล้วอร่อยโดยที่ไม่ต้องใส่ซอสมะเขือเทศแล้วอ่ะทุกคน อร่อยมากเราไม่ต้องไปเพิ่มซอสให้เปลือง อันตรายต่อสุขภาพด้วยนะโซเดียมสูงแต่กินแบบเนี้ย อันนี้สุขภาพเลยนะไม่ต้องเพิ่มซอสโพแทสเซียมแล้วนะทุกคน อร่อยมาก อืม อืมในนี้มันจะเป็น เมนูอยู่แบบนี้ด้วยนะลืมเปิดดูโอเค